Better Living
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ต้องบอกว่า Better Living ค่ะตื่นเต้นมากค่ะที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับการออกกำลังกายที่กำลังเป็นที่นิยมของคุณผู้หญิงมากๆค่ะแล้วต้องบอกว่าเป็นการออกกำลังกายที่เซ็กซี่มากทีเดียวค่ะเพราะว่าผสมผสานควบคู่กันไปกับการเต้นด้วยนั่นก็คือ Pole Dance นั่นเองค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราไปพบกับคุณครูที่วันนี้เนี่ยจะมาร่วมเต้นกับโยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะครูมาเรียนะคะแนะนำเลยคุณครูมาเรียก็ประจำอยู่ที่นี่ที่rumPUREEถามเลยค่ะว่าสอนมานานหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ เอ่อ Pole Dance นี่สอนมาอ่าประมาณสองปี
สองปีแล้วอ่านั้นถามดีกว่าค่ะว่าหลักการที่จะเต้น
แล้วค่ะ
pole dance เนี่ยต้องมีอะไรบ้างอะคะ
จริงๆแล้วเอ่อขอให้มุ่งมั่น
มุ่งมั่น
แล้วก็อย่าท้อ
อืมเพราะมันเพราะมันไม่ง่าย
มันไม่ง่าย
ไม่ง่ายค่ะต้องบอกค่ะว่า
ใช่
pole dance เนี่ยเราใช้เนื้อของเราล้วนๆในการเล่นการจับ
ใช่
ผู้หญิงเนี่ยทนไหวอะคะ
ทนไหว
ทนไหว
ต้องทน
ต้องทนใช่ไหมแต่ศาสตร์การเต้นเนี่ยมันก็มีหลายอย่างเมื่อกี้ได้คุยกับได้คุยกับครูมาเรียว่าเสาเนี่ยเราจะทำอะไรกับมันก็ได้จะออกให้มันเป็น
ใช่ ใช่
pole fit คือการออกกำลังกายก็ได้จะเต้นไปเลยก็ได้
ใช่ ใช่ ใช่
เวลาคนที่มาเต้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาต้องแต่งตัวเป็นยังไงคะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนมอง pole dance ว่าเฮ้ยทำไมมันจะต้องโป๊ะ
<laughs> อืม
จริงแล้วความมันเพื่อความปลอดภัยของเราเองเพราะว่าเสาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเหล็กเราจะต้องใช้เนื้อของเราล้วนๆเนี่ยเกาะ
อืม ค่ะ อืม
เราเลยจะต้องใส่เสื้อที่โชว์พุง
มันน้อยชิ้นนิดนึงอืม
แล้วก็กางเกงขาสั้นเพราะเราจะใช้เนี่ยพวกเนื้อของเราเนี่ยเกาะเอาไว้
ในการเกาะเอาไว้แต่วันนี้เราก็จะเอาให้เหมาะสมที่จะสามารถ
ใช่
on air ได้นะคะถ้าพร้อมแล้วอย่าว่าฟังตอนนี้มันไม่เห็นภาพเดี๋ยวให้ครูมาเรียพาเดินดูอุปกรณ์เลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ว่าอุปกรณ์ pole เนี่ยเขาเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะอยู่ตรงหน้าโยนี่แน่นอนค่ะเรียกว่า pole ค่ะคือเสานี่เองเสาแบบเหล็กๆอย่างนี้เลยจับไปนี่มันเหล็กของจริงเลยนะคะ
ใช่
ถามเลยค่ะว่า pole เนี่ยมีกี่ชนิดคะหรือว่ามีแบบเดีย่วเลย
เอ อโพนี่มีหลายชนิดตัวเคลือบนี่ก็มีหลายชนิด
หลายชนิดด้วย
แล้วแล้วก็ความกว้าง
ก็มีอ๋อ
ของตัวตัวเสาเองนี่ก็มีหลายแบบนะคะ
คือสำหรับเหมาะกับคนมือใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ส่วนใหญ่ผู้หญิง
ไซส์นี้
เอ่อสี่สิบห้ามิลจนถึงห้าสิบ
อืม เอาค่ะวันนี้เสื้อผ้าเห็นแล้วเสื้อผ้าของคุณครูเสื้อผ้าของโยแอบดึงหน่อยดึงหน่อยต้องบอกว่าวันนี้แต่งเรียบร้อยมากนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเนี้ยไม่มีเนื้อเอาไว้ให้แปะเลยแต่ว่าเพื่อที่เราจะต้อง on air ได้ก็เรียบร้อยนิดนึงอ้าววันนี้ให้คุณครูมาเรียสอน warm ก่อนดีไหม
โอเคได้ค่ะ
นะ warm up ก่อนเราจะได้ไม่ปวดมากนะคะงั้นถ้าพร้อมแล้วลุยเลยไหม
ค่ะ เอาเลย
ลุยเลยค่ะ
ค่ะ
ปกติต้อง warm ถึงยี่สิบนาทีแต่วันนี้เอาแบบ short นิดนึง
ประมาณยี่สิบอย่างน้อย
อย่างน้อย
ยี่สิบนาที
โอเคอ่ะนะวันนี้เอาแบบว่าสั้นๆนะให้
โอ เอาแบบ intensive นะคะ
intensive เราค่ะได้ค่ะ
โอเคเริ่มนะคะขาประมาณกว้างเท่าสะโพกทีนี้จะเริ่มให้หัวใจเราเต้นแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หายใจเข้านะคะ ยืดขึ้น หายใจออกอีกรอบนึงนะคะหายใจเข้า ลงทีนี้ไหลนะคะโรไปข้างหลัง and roll สลับนะคะทีนี้มาข้างหน้า
ว้าว
roll
ทำไมโลแล้วปวดไหล่อะ
โอเคค่ะทีนี้หายใจเข้าจับข้อมือนะคะยืดขึ้นก่อนทีนี้ด้านข้างแล้วก็เอ็นไปด้านข้างเยอะๆ stretch ดีค่ะ อีกข้างหนึ่งจับข้อมืออีกข้างหนึ่งยืดขึ้นแล้ว stretch นั่นแหละค่ะทีนี้เปิดขาออกกว้างขึ้นนิดนึง นะคะหายใจเข้านะคะยืดขึ้นเหมือนกับว่ามีใครกำลังดึงแขนเราขึ้นนะคะทีนี้ค่อยๆลงหลังตรงขาตรงนะคะเท่าที่เราได้ทีนี้ทิ้งลงหมดนะคะหายใจสบายๆทีนี้เดินมือมานะคะ ด้านขวาแล้วก็ stretch ขึ้นยืด สลับนะคะอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ stretch ขึ้น ดีค่ะ
อ่า
แล้วก็ลงกลางๆทิ้งศีรษะสบายๆ ทีนี้ เดินเท้าเข้ามาแล้วเดินกลับไปหลังแมท <laughs> นะคะทีนี้ขาตอนนี้ประมาณสะโพก นะคะ
โอเคค่ะ
งอเข่าแล้วขึ้นสควอตนะคะลงให้เยอะกล้ามเราจะได้วอร์มกล้ามเนื้อขา
ฮึบ
นะคะแล้วก็ลง
ฮึบ
ทีนี้ ค่อยๆยืดขาเท่าที่เราได้นะคะไม่ต้องฝืนนิดนึง ให้ขาตรง
ไม่ตรงเลยตอนเนี้ย
นะคะ สบาย
อ๋อ ฮึบ
ๆทีนี้ เดินมือมาข้างหน้า เข้า downward dog ธรรมดาเหมือนโยคะนะคะตัวนี้เป็นตัวที่วอร์มได้ดีมากนะคะพยายามให้หลังตรงนะคะถ้าเกิดว่าขาเรายังตรงไม่ได้ไม่เป็นไร ให้งอขาแต่ว่าสำคัญที่สุดคือให้หลังตรงนะคะ
โอเคโอเค
โฮทีนี้นะคะเวลาเราแพลงเนี่ยมันจะช่วยวอร์มเกือบทุกส่วนในร่างกายเรา อย่าทิ้งสะโพกอย่ายกนะคะให้ตัวเป็นกระดานนะคะทีนี้เก็บกล้ามเนื้อท้อง อย่าให้ข้อศอกออกนะคะเก็บข้อศอกไว้ใกล้ตัวทีนี้ค่อยๆลง
ค่ะ
โฮ โฮโฮดีมากค่ะแล้วก็ลง
โอ้ โอ้
ดีมาก ค่ะแล้วก็หายใจเข้า เปิดออก stretch หลังนะคะ
โอ้
นั่นแหละค่ะหายใจแล้วก็ขึ้น
อ่า
เข้า child's pose stretch แล้วก็ roll ขึ้น
ใจเต้นแรงมากเลยค่ะครูคะ
เนี่ย
อันนี้คือเรา
เนี่ยแหละค่ะ warm ให้
นี่คือเราเต้นเสร็จแล้วใช่ไหม
warm ให้กล้ามเนื้อ
สวัสดีค่ะ เจอกันเทปหน้าค่ะ
โอเค
โอ้ โอเค
ทีนี้ลงนะคะ
จบวอร์มแล้ว ยังมีอีก
มีอีกนิดนึงนะคะขา
โอเค ได้ค่ะ
ทีนี้ขาเราเปิดออกหลังให้ตรงทิ้งตัวไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ
ทำไมไม่ไปเลยเนี่ย
มองขึ้นเพดาน แล้ว stretch
มีใครบอกได้ไหมคะว่าทำไมไม่ไป
ทีนี้เปลี่ยนข้าง drop นะคะแล้วยืดขึ้นอ่าทีนี้สำคัญที่สุดหลังตรงไม่ใช่ว่าเราลงได้เยอะแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าเราอยู่ได้แค่นี้โอเคไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
แต่ว่าถ้าเรารู้สึกยืดหยุ่นขึ้นเราก็ค่อยๆเดินไปข้างหน้านะคะ
ครูไปไหนคะทำไมหนูอยู่แค่นี้
เราเดิน แล้วถ้าได้ก็
ทำไมครูไปได้ถึงนู่นเลยคะ
ลง โอเคปิดนะคะ
ค่ะ
stretch ขาออกยืดขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นนะคะโอเค
อ๋อ
เรามา warm กับเสากัน
ค่ะ
นะคะโอเค
เมื่อกี้เรา warm ที่พื้นไป ตอนนี้ต้อง warm กับเสาแล้ว เอาเลยค่ะคุณครูคะ
โอเคอันแรกเลยนะคะอันนี้ก็จะช่วยวอร์มช่วงไหล่ของเรา
ค่ะ ไหล
แล้วก็จะหัดให้เราเข้าใจแรงห้อย
โอเคค่ะ
อันแรกเลยนะคะอยู่ข้างหลังเสาให้เสาเนี่ยวิ่งลงกลางตัวเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ใน pole เนี่ยนะคะเราใช้ทั้งซ้ายทั้งขวาเราจะเรียกว่าแขนในแขนนอกเราจะไม่เรียก
ค่ะ ข้างในข้างนอก
ซ้ายขวาอย่างเช่นเรายืนอยู่ข้างเสาตอนนี้นะคะอันนี้คือแขนใน
อืม
ขาในแขนนอกขานอกนะคะถ้าเราทำด้านขวา
ค่ะ อืม
ทีนี้ยืนอยู่ข้างหลังเสานะคะ
ค่ะ
แขนในของเราขึ้น สูงให้ตรงเลยนะคะ
ค่ะ
แขนนอกขึ้นข้างบน
สูงไปอีก
สูงให้ขึ้นให้สูงนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ ลิฟต์ขาขึ้นแล้วห้อยประมาณสิบวิ โฮนะคะ แล้วก็ ลง นะคะ
โอ้
เอ่อวอร์มกล้ามเนื้อ
ค่ะ
หลังแล้วก็ช่วงหน้ากล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะอันนี้ถ้าใครอยากจะหน้าท้องแบน
ค่ะ
exercise ตัวนี้
ต้องทำเลยคุณผู้ชมดูให้ดีค่ะ
work มาก นะคะ สะโพกใน อยู่ข้างหน้าเสา แขนในนะคะ ให้ให้เราหนีบเสาไว้ในจักรแลเรา <laughs> นะคะดึงลงทีนี้แขนนอกเนี่ยสำคัญคืออย่าสูงเกินไป
อืมพอดีพอดี
พยายามนึกว่ามีใครถ่ายรูปนะเราตลอดดึงลงให้เห็นหน้าเรานะคะช่วงนี้หนีบให้แน่น
ค่ะ ค่ะ
ขาชิดกันทีนี้ดึงเข่ามาให้ชิดหน้าอก
ค่ะ
สี่ครั้ง
สี่ครั้งครับ
ไม่ให้เท้าแตะพื้นห้ามกระโดด
ครับ ห้ามแตะพื้นด้วยอ่ะ
นะคะ แล้วก็หนึ่ง สองดีมากค่ะสามแล้วสี่ ลง
อาชา
แล้วล่ะค่ะทีนี้ เราอาจจะข้ามขั้นอีกหน่อยตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปขาตรงก็จะยากขึ้น
ค่ะ ขาตรงยากค่ะ
ขาเปิดออกก็จะยากขึ้น
ใช่
นะคะอีกข้างหนึ่งเพื่อให้มันเท่ากันใช่
อีกข้างหนึ่งเราต้องให้ balance ใช่ไหมคะ
balance แล้วเราก็วอร์มแล้วพร้อมที่จะเต้น
โอ้ คุณผู้ชมคะเหมือนเต้นเสร็จไปแล้วประมาณสิบเพลงตอนนี้วอร์มเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเบรกนี้พักก่อน
<laughs> ได้ได้เลยค่ะ
เบรกหน้ากลับมาดูการเต้นแบบสมบูรณ์แบบเลยค่ะแล้วมือเนี้ยคะ
แล้วอันนี้ใช้ปล่อยตรงนี้หนีบเอาไว้ นั่นแหละค่ะ
อ๋อโอเค
ลงก็ค่อย
ลงยังไงคะ
หนีบอย่าปล่อยค่อยๆ
ค่ะ
คลายแล้วสไลด์ลง
อ๋อลงมาอย่างนี้
Better Living. Better Living.
เอาละค่ะกลับมาเบรกนี้ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราต้องวาดลวดลายนิดนึงใช่ไหมคะคุณครูคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เตรียมมาเต็มที่เลยไหมคะ
เต็มที่เลยค่ะ
เต็มที่คุณผู้ชมต้องคอยจับตาดูให้ทันนะโอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วคุณครูเชิญเลยค่ะ
อย่างนั้นเรามาเริ่มด้วยตัว
อ่ะ
outside
เอาซ้าย ค่ะ
leg hook นะคะทำให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวสอนนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ โอ้โห งดงามอลังการมากค่ะ
คือตัวนี้เนี่ยต้องให้สะโพกเรา
ค่ะ ด้านหน้า
หน้าเสาเหมือนตอนเราวอร์ม
อ๋อ
นะคะ basic ของเราอยู่ที่วอร์ม
ค่ะ
นะคะปักเสาลง
ค่ะ
ดึงลงนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ขาเราเนี่ยให้ยกขึ้นขานอกของเรา
อือหือ
ฮุก
ฮุ
เกี่ยว
กขานี้
นะคะ
ถูกไหมฮะ
ใช่นะคะดึงลงนะคะจับให้ต่ำนิดนึงนะคะแล้วก็
โอเค ค่ะ
งอเข่าก่อนก็ได้นะคะขึ้น นั่นล่ะสวยมาก
จับแบบนี้
ฮุกนั่นแหละค่ะ
และ แขนไหนคะแขนซ้าย
อันนี้ให้ยืดตรงนั่นล่ะค่ะแล้วอันนี้ฮุกให้ลึกๆนั่นล่ะค่ะแล้วอันนี้ใช้ปล่อยตรงนี้หนีบเอาไว้
อ๋อโอเค โอเค แล้วมือเนี้ยคะ
นั่นล่ะค่ะ
อ๋อโอเค อ๋อ
นั่นล่ะค่ะ
โอ้โหทรมานไหมคะเนี่ย บอกได้เลยว่ามันไม่ธรรมดานะก็เรียกตกหัวหน้าแดงเลยท่านี้เรียกว่าอะไรคะ
ตัวนี้เรียกว่า basic outside hook เพราะว่าเราใช้ขานอกของเราเกี่ยวกับเสา
Basic outside hook ค่ะ โอ้ใช้แรงตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่
ที่เขาบอกว่าต้องต้องสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่หน้าท้องให้มีแรงซะก่อนในการดึงต่างๆ
ใช่ ใช่ ใช่
คราวนี้เคยมีคำถามค่ะว่าคนบอกว่าอุ๊ยปีนขึ้นไปบนโพได้ยังไงขอดูหน่อย
หลายคนคิดว่าต้องใช้แรงแขนดึงเออ
เออหรือว่ายังไง
ไม่จริง
ไม่ใช่
แรงขาเรา
แรงขาแล้วคะ
เพราะว่าขาของเราเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่กว่าแขน
ค่ะ
มันใช้ประโยชน์ได้ดีกว่ายืนอยู่ข้างหลังเสา
ได้ค่ะ
แขนในเราขึ้นสูง
ค่ะ
แขนนอกข้างบน
ค่ะ
ทีนี้ขานะคะ ทีนี้เวลาเราต้องสังเกตช่วงช่วงนี้ของเราเนี่ย
แนบอีกแล้ว
มันคือเนื้อนิ่ม
อืม
มัน ปีนแค่ไหนมันก็ไม่ขึ้น
<laughs> ยังไงก็ไม่ขึ้น
นะคะ เข่าของเราเนี่ยมันเป็นมันเป็น
จุดแข็งหน่อย
กระดูกใช่
ค่ะใช้ช่วงนี้หนีบไว้เลย
ให้หนีบช่วงเข่าใช่
อัดแน่นๆ
แขนข้างนี้ให้ตรงเพราะว่ามันคือแรงห้อยนะคะถ้าเรางอปุ๊บเนี่ยร่างกายเรามันจะต้องการที่จะดึง
ค่ะ ค่ะ อือตึงไว้เลย
ให้มันยืดตรงไปก่อนเลยขาข้างนี้นะคะให้หนีบ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ตรงช่วงนี้กด
อือ
ขึ้นนั่นแหละค่ะทีนี้
ตะแน
นั่นแหละค่ะ
น
สวยมากขั้นสอง
อ่ะเราจะกินข้าวเราจะทำอะไรกันอยู่บนนี้นะคะ
เหมือนกัน แขนนะคะ
ค่ะ
ขึ้นคือเราควรที่จะสามารถห้อยได้
ค่ะ
ดึงขึ้นมาดันสะโพกออกให้เข่าให้ให้ตรงจุดเนื้อแข็งมันแล้วก็ขึ้น
ได้ บรึบนี่คือสามารถไต่ไปได้ถึงสุดยอดเลย
แล้วก็ ใช่แล้วก็ลงก็ค่อย
ลงยังไงคะ
หนีบอย่าปล่อยค่อยๆคลายแล้วสไลด์ลง
ค่ะ อ๋อ ลงมาอย่างนี้
ใช
ไม่อ่ยากพูดเลยค่ะว่าการเสียดสีแบบนี้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับหน้าผา
ใช่
โอเค ไปต่อเลยค่ะมีท่าไหนบ้างคะครูคะ
ค่ะ เอ่อทีนี้เมื่อกี้นี้เราดูเป็นพวกท่า pose บนเสาท่าปีนนะคะ
อืม
ทีนี้ลองมาดูท่า spin
โอ้ spin สนใจมาก
คือ หมุนนะคะเอ่อบอกก่อนว่าเสาเนี่ยเรามีสองแบบ
ค่ะ
เสา static คือเสาอยู่นิ่งไม่หมุน
นิ่งๆอืม
แล้วก็เสาที่หมุนเองได้เออสตูดิโอของเรามีทั้งสองแบบ
นี
นะคะ
่
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่เราอยากโชว์อะไร
เขาบอกว่า spinning มันจะช่วยเหมือนกับ save แรงหรือเปล่า
save แรง
ค้างไว้เฉยๆ
แต่ว่า
เวียนหัวเหมือนกันนะ
การควบคุมของมันจะยากขึ้นเพราะมันเหวี่ยง
อืมใช่
ใช่เอ่อตัวนี้เรียกว่า basic inside hook เป็นท่าที่สอนเอ่อให้ beginner นะคะ แต่ว่าเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่เรา beginner จนถึง advanced
ค่ะ
ทำให้ดูก่อนนะคะ กับเสานิ่งเสา static นะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ฮุบ
ลง
ฮุบ
นะคะ เอ่อแขนในนะคะ
ค่ะ
ยืดขึ้นให้สูง
ค่ะ
แขนนอกจับนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ขาอันนี้ขาในเป็นตัวเหวี่ยง
ค่ะ
เราเหวี่ยงเราฮุกขาข้างนี้
ปัดเลย
ดัน แล้วก็ดันสะโพกไปข้างหน้า
ดันสะโพกไปข้างหน้า
ห้ามเก็บนะคะ ดันสะโพกไปข้างหน้านะคะอ่ามาทำพร้อมกันเหวี่ยงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฮุก spin เลยนั่นแหละค่ะสวยมาก แล้วก็อันนี้แล้วแต่เห็นไหมคะความแตกต่างไม่ใช่ค่ะแล้วแต่ของมาเรียลงของพี่โอเมื่อกี้นี้ยืนแล้วแต่
อ๋อ อ๋อจะลงไปข้างล่างเลยใช่ไหมคะ ลงด้านนี้ได้ไหมใบไม่ถึง
นะคะใช่แล้วเราก็สามารถใส่ท่าสวยงามเข้าไป back bend ได
ฮะ อาชา
้นั่นแหละค่ะแล้วก็ขึ้น
เออ
นั่นแหละค่ะ
โอเค อ่ะค่ะ
ท่าเหมือนกันแต่ว่าทีนี้ลองใช้เป็นเสา spin นะคะเอ่อถ้าเราดูนะคะมันจะมีปุ่มนิดนึง
ค่ะ โอ้โห เปลี่ยนได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่เราแค่
โอ้นี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ่ะเนี่ยแหละค่ะดึงออกมานะคะ
อุ้ยเปลี่ยนค่ะโอ้โห อันนี้แล้วมึนมึนตึ๊บเลยเลยค่ะ
ทีนี้มันจะเร็วมาก
แต่ คราวนี้ก็ไม่ต้องออกแรงหมุนเยอะ
ใช่
ประมาณหนึ่ง
นะคะ เหมือนกันเราก็ฮุกทีนี้มันก็จะปล่อยได้เองใช่นั่นแหละค่ะ
ค่ะ ปล่อยเองเลย เร็วไปแล้วค่ะโอ้โหนั่นแหละ ไม่ต้องออกแรงเยอะ
ใช่
โอเคค่ะต่อเลยค่ะครูคะ
ค่ะ ต่อเลยก็โอเค
เอา spinning แค่นี้ละ โอเคเอา
spin นี้ โอเคแล้วก็
คราวนี้ เรามารวบไหมครับครูคะรวบท่าทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราจะใส่เป็น playlist เนี่ย
ได้
ให้มันเป็นแบบ
ให้ดูสวยงาม
ให้ดูสวยงาม
ได้ค่ะ
ท่าทั้งหมดอ่ะ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชม
อ่ะใส่ dance dance เข้าไปนิดนึง
ได้ค่ะ
นะคะ
I know you got a girl, and she's really into you. But I was just wondering Do you think? Do you tell me honestly? Look me in the eye. Can you handle it? Tell me you can handle it. But if you push, if you really wanted it, yeah, if you push, you know I'll show you such a good time, a good, good time.
โอ้โห เมื่อกี้ต้องบอกว่าเต้นไปไม่ถึงครึ่งเพลงนะ แต่ว่า เหนื่อยแบบว่าไม่ได้เต้นนานนะ
เก่งมากเลยค่ะเก่งมากค่ะ
จริงมากขอบคุณค่ะ ชอบมากลีลาอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปนะคะครูที่เขามาเรียนเนี่ยเขาต้องใช้เวลาสักกี่เดือน ถึงจะสามารถเต้นได้ในในระดับเนี้ยค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วเอ่อแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางคนมาอาจจะเป็นพวกแรงเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำคัญคือเราอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะคะ
ค่ะ แป๊บเดียวได้เลย อืมกับใครค่ะ
เรามาเป็นประจำอาทิตย์ละสักสามครั้งสองครั้งแต่ว่าอาทิตย์ละครั้งน้อยไป
สามครั้ง น้อยไปอืม
เราค่อยๆฝึกไปประมาณ สามสี่ เดือนนี้เราก็เริ่มเรียนพวก upside down พวกอะไรได้แล้วใช่
โอ้ได้แล้ว เอ่อต้องบอกว่าเป็นคอร์สหนึ่งเนี่ยมีกี่ครั้งทั้งหมดนะคะ
เออเราจะมีเป็นซื้อเป็นตั๋ว
อืม
นะคะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเรามีให้เลือกได้เลยนะคะมามาได้หลายครั้งต่ออาทิตย์ใช่
หลายครั้งเลยโอ้อย่างนี้ก็คุ้มนะคะ
นะใช่
ถ้าเกิดว่าใครสนใจต้องรีบมาแล้วอีกคำถามหนึ่งค่ะถ้าเต้นจนเก่งแล้วเนี่ยติดเสาไว้ที่บ้านนี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สามารถสบายเลย
ใช่
โอ้ก็ปลอดภัยแล้วคือพอรู้ท่าว่าจะต้องทำยังไง
ใช่ ใช่
save ตัวเองได้แต่อย่างแรกเลยต้องมาเรียนกับคุณครูก่อน
ค่ะ ใช่ ใช่
ให้รู้จัก basic ก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณครูมาเรียมากค่ะแล้วก็สถานที่ rumPUREE ค่ะแต่ยังไม่จบเท่านี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่อยากรู้ว่าการออกกำลังกายที่บ้านเนี่ยทำได้แล้วก็ได้ผลเหมือนกันยังไงเดี๋ยวเบรกหน้ามาเจอกันค่ะ
ใช่ ขอบคุณมากค่ะ